Hi Bill, what are you doing?
Hello, I eat a salmon fish in the
What What do they call?
salmon roll up.
<laughs> Salmon roll.
Mm.
ห่อปลาค่ะ ห่อปลาแซลมอน อากาศหนาวนางอยากกินเผ็ดเผ็ดอร่อย
Salmon.
อร่อยไหม
Salmon lettuce roll.
<laughs> แซลมอนห่อห่อผัก อร่อยไหมคะ Is that good?
That's all right.
อร่อย
<laughs>
<laughs> Is that spicy?
A Roy.
Is that spicy?
Mm, good.
เยอะฮะอืมฝรั่งกินห่อน้ำจิ้มสามรสค่ะ น้ำจิ้มสามรส อันนี้บ้านก็หลังจากเอ่อคริสต์มาสก็ยังไม่ได้เก็บดีก็ยังรกกันอยู่แซลมอนแซลมอน
Mmm.
อืม อันนี้ก็ปลาเปียค่ะ เลือกได้ทุกอย่าง โอ้ยแขนจะหลุด มีเปียมีทุกอย่าง แต่วันนี้นางจะกินห่อปลา อืม นางชอบกินเผ็ด แบตเตอรี่จะหมดนี่ค่ะบางกะลอกลอกต้นไม้อุ๊เสียบต้นคริสต์มาสก่อน ต้นใหญ่ยังไม่เสียบโอ้ย
For long.
ฝรั่งกินห่อปลาเมียงปลาทูโอ้ยโดไม่ใช่แซลมอนแซลมอนแซลมอน
Salamander.
ซาลามอนเดอร์โอเคนะคะ หิวแล้วก็เห็นเขาทานก็อยากทานแมงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ bye ค่ะไปกินห่อปลากัน bye bye อยากมี yummy.